ขอบคุณที่คนแชร์ไลน์ให้นะคะทุกคนนี่กินข้าวนี่ข้าวเที่ยงข้าวเที่ยง อืม
ให้หมดเด้อเสือเด้อไปหานี่โอ้โหมันไม่ได้ง่ายๆนะ
กินหมดนี่เลยเนี่ยตรงนี้กินหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวใครสั่งส้มตำไปรับผิดชอบ
ลุงสั่ง
รับผิดชอบเด้อสาวปันตับให้โสคุกเลย
ไปสร้างโคกเดียว
สั่งเกินคำสั่งไม่รับผิดชอบ
ตามเกิน
มาหลายคน
มาเป็นสิบก็เลยสามคกจัดไป
ต้องต้องเกินคำสั่งไม่รับผิดชอบนะลูกกินคนเดียว
นี่นั่งทำอะไรกันเนี่ย
อ๋อ
ให้กำลังใจ
นั่งให้กำลังใจ
กำลังใจเสือเสือกินแซ่บ
ลุ้นว่าเสือจะกินหมดไหม
กินไปเรื่อยๆ
เสือลุ้นว่าเสือจะกินหมดไหม
วันนี้น่าจะได้ขึ้นอะไรประมาณสักสี่โมงเย็นเพราะกินของกินยังไม่หมด
เพราะว่าจัดมาแล้วต้องให้หมดใช่ไหม
ของกินยังไม่หมดนะคะ
ยังอยู่อีกเหรอครับประสานว่า อ่าสมมติมืดตาวันนั้นก็พกอยู่อะไร อยู่ก็อยู่กับสหัวตัว เปิดมากกับเห็นกับสินั่งก็พกอยู่กับสิอยู่ตัวน่ะ ถ้าเปิดมาเราไปเห็นข่อยกับลูกก็แสดงว่าอยู่ตัวสร้างวาเนี่ย
อยู่ครับไม่มีไหนครับ
นี่เขาเที่ยงอีพีอยู่จะฝ่าเด้อข่อยกำลังมีพลังในที่เขาเที่ยงนะ คุณทองฟินนะคะสวัสดีจ้า ทักทายทุกคนนะตอนบ่ายๆคุณมาริสาสวัสดีค่ะคุณ เอ่อ เกสรใช่ไหม ทักทายทุกคนนะคะ
มากินไก่อีกแล้ว
มันไปกินน้ำสือบ่
มากินแตงโมแบบแน่นมากเลย
หุ่นดังป๊อก
นั่งกินข้าวอยู่ค่ะคุณคุณอะไรเนี่ยบอแบนนั่นหนูยักษ์
เสือเอาข้าวใส่กระ
ใส่น้ำเมื่อกี้เนี่ย นั่งกินข้าวอยู่นั่งกินข้าวอยู่คดีไปถึงไหนแล้วอ๋ออุทธรณ์อยู่ค่ะ
เดี๋ยวก็กินหมดไม่ใช่เหรอ
ไม่
รอฟังอุทธรณ์รอฟังอุทธรณ์ทำมาหากินไปนะระหว่างรอฟังแล้วก็ทำมาหากินไปมันเป็นเรื่องปกติของคนเราเลยนะคะไม่ใช่ว่าจะจมปากกับความทุกข์ความเจ็บปวดตลอดเวลาถึงเวลาก็ทำมาหากินเหมือนคนอื่นเขาถ้าไม่ทำมาหากินก็ ชีวิตก็ไปต่อไม่ได้ จบนะทุกคนแล้วก็ถ้าใครอยากรู้ก็รอฟังนะทุกคนนะตอนนี้ก็ยื่นไปหมดแล้ว
ใครถาม
เอออยากบอกเขาอยู่แล้วเขาจะมาถามอีก
ใครถาม
ดูก็ใส่อะไรบนหัว
ถามคำถามเดียวก็บอกยากเลยจะมาถามอีก
ใครถามใครถาม
เขาเรียกอะไรเวลาคนมวยจะชกนะเขาใส่อะไรบนหัวนะเขาเรียกอะไร
สังวาน
ฮะ
เอ้ยอะไรนะ
มงคล
มงเวียนเออมงคล
นี่ข้าวเที่ยงยังนอกแกงทำไมค่ะแกงทำไมคนเห็นไข่
ป้าป้าเขา
แกงทำไม
เสือจะขึ้นเวที
อ๋อใส่มงคลบนหัว
ป้อนไม้อยู่นี่อะไร
ฝ่ายชมพู
เตรียมแล้ว
ไม่ป้อนเมีย
ฝ่ายแดงก็ฝ่ายน้ำเงินบ่
ป้อนแต่หมาป้อนแต่หมาเมียมาป้อนนะตรงนี้น่ะ
รักหมาครับ
ป้อนเพราะว่ามันหันหลังมือมันไปข้างหลังข้างหลัง
ป้า
ข้างหน้า
ป้า ป้าใส่มงคลคู่กับลุงกันนะก่อนขึ้นโจก
เฮ้ยโอ้ลืมเตรียมชกมวยแล้วทุกคน ไม่ชกกับใครนะชกกับเมียนี่แหละ แล้วเราก็เอาอาหารให้อะไรใครว่า ให้ให้หมาเอาอาหารให้หมา
อายตัวเอง
เมียนั่งข้างหน้ายื่นมือไปข้างหลังไปป้อนหมาอยู่พี่น้องเลย
อายุสี่สิบเก้าแล้วดูหน้าในกล้องแล้ว ยังกับเด็กสิบแปดนะ
ลุงรับตัวเองไม่ได้
แอป แอป
แม่ก็แอปก่อนนะแอปสวย
แอป TikTok เนี่ยใส่หน้าได้
โอ้สวยเนาะ
ไม่งั้นยายจะมองบอกว่าจะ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 ใส่แบบแอป
ลุงบอกว่าย้อนอายุหน่อยลุงแอปนี้นะเข้าเข้ามาทุกคนจะหน้าตาดีหมด
เออ
พี่นิกพี่นิก มา
เราก็ต้องอาศัยบ้างแหละเป็นบางครั้งบางคราว
นิกกี้
เราก็อยากสวยอยากงามบ้างก็นานๆก็เข้ามาตรงนี้ก็นี่สวยก็งามก็ โอ้ แน่นว่า ลุงหล่อป้าสวยค่ะประสานว่าแมนนานๆเข้ามาที อ่าคุณแม็กซ์สวัสดีค่ะทุกคน
ตัวนั้นก็มองตาม อยากจะกิน
อะไรอะไรช็อตสั้นเลยนั่นน่ะ
แมงคว่ำแมงคว่ำมา
เราก็มอง
แม่ออกมาเข้ากล้องมั่งจะได้
นารายังงามไม่งามแล้วเพราะว่าปิดแมสตลอดเลย
ทำไมผู้หญิงคนนี้สวยจังเลยเราก็
เจ้าของก็ตั้งยิ้มก็ได้
มันจะยิ้มมันจะเห็นฟันหลอนอยู่แล้ว
ภายใต้ความสวยมันเหมือนภาพมันซ้อนมันขยับไม่ขยับตาม
มางามแต่ว่า
อ๋อเป็นแอปนี่มั้ง
ทักทายทุก
เอากระดาษทิชชู่ก็ใส่เลยทั้งหมดเนาะทั้งมีมันมีกระดาษเลย
คนนะคะ แจ๊กันปอดจะมือกันแข็งไปแล้ว
อาชีพลุงพลไปเนาะเฮ้ยเนาะ จะตีกันจริงหรือเปล่านี่ จะได้อาชีพนี่
ลูกชายไปไหนคะเรียนชั้นไหนแล้วคนเล็กมสองคนโตมหกค่ะ
ไม่ออฟค่ะ
ไม่ออฟรออาชีพ
อาชีพเนาะอาชีพอาชีพเลย
ชุดเก่าก็อยู่ค่ะแขก
เสียหาย
โอ้ อยู่ไอ้พ้นเนี่ย
กองเชียร์นะเนี่ย
นี่อาชีพลุงพลเนี่ย
โอ้ อัดฉีดแล้ว
แล้วได้เงินแล้ว
อยากเห็นลุงพลชัด
โอ้ได้อัดฉีดแล้ว
ลุงพลนั่นน่ะ
ว่า
คำแอปตั้งคำอะไรอ่ะ
เอฟ เอฟสิบแปด
ลองชัด
ๆมีความสุขเหมือนเป็นเด็กอีกครั้งเลย
ๆอ๋อแอปอ๋อแอปอ๋อ
ไม่อยากมองนะ อายตัวเอง
เหมือนเหมือนเพิ่งแต่งงานใหม่ๆ แล้วก็
หล่อ
ลุงก็เตรียมไปไถนาก็สิบแปดสิบเก้า
หล่อเกินเนาะ
น้องโอมชัดๆมาสั่นมา
อืม
เขาเจ้าของ
เออหอมแบบ
เขาเจ้าของ
มานี่เนาะ
อะไรอะไรหืม ยังไม่อิ่มอีกเหรอ
หัวนะ
หล่อนะ
เท้า
นี่ นิกกี้
บอกแบบบอกแบบนะ ลุงยังหล่อเหมือนเดิมมันเจ้าสั่น
เอาแม่เอาถาดมาทอดไหม
ย่ามันไม่ย่ามันครบบอกเอาให้แล้วแหละเอาใส่ถุงเสื้อแล้วไม่เบิ่งเลยบอก
คืออะไรแม่
ผอมลงหรือเปล่าวะ
อะไรอ่ะ
อ๋อพี่
ไปอย่างจอยอ้วนลงพุง
เพิ่นอุดหนุนลุงพลลุงพล
ฮะ
อ๋อ
ค่ากาแฟค่ากระติบข้าวค่าอาหารแล้วก็ให้
เดี๋ยวนี้ตอนนี้บ่ายสองก็จะ
พอง
ตอนนี้ลงอันนี้บ่ายสองจะลงแล้วก็เดี๋ยวไปช่องแดงเลย
ยาพาสองพัน
ใช่
ชาร์จชาร์จแบต
ข่าวดี
แล้วก็กาแฟพันหนึ่ง
ค่ะ
ข่าวดีนะ
ก็ก๋วยเตี๋ยวพันหนึ่ง
ค่ะค่าทุเรียนหนึ่งพัน
ค่าทุเรียน
ก็ไหลสักคนจะไปเอาเลยตัวไม่อยู่หันมันไปยังแม่ให้ฝากไปใส่
ทุเรียนน้องมูล
ทุเรียนน้องน้ำมนต์นะครับพี่โอม
อ่ะอ่ะยาเอาเก็บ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 
ห้า
ยี่อะไรบ้าลุง
เออ
เก็บเลยเก็บเลย
ไปแล้ว
ให้มันให้มันเลยให้มันไปแล้ว
เอาเอานั่นออกหน่อย
จริงๆเลย
เอาไข่ไข่หรืออะไรนะ
กี่เล็กน้อยก็จะเอา
ไข่หรืออะไร
หน่อย
ฮะ
แคบหมู
อ๋อมามามันมันมันนั่นนะมั้งน้ำลายมันหยดใส่ยัง
อืมเรียบร้อย
อ่ะเรียบร้อยแล้ว
ก็ให้มันกินเลย
ยังไม่หยดแต่แคบแคบให้มันกินเลยนิกกี้มานี่
เออ
นิกกี้มานี่เอาไปไปไป
ให้มันกินเลย
ข้าวลูกพี่เลยไป
เต็มที่ไปเลยเออ
จัดไปนิกกี้จัดไป
โอ้โหอร่อย
อืม
เอาดังกรอบแท้
โอ้โห
กินอย่างสะใจ
เสียงกรอบ
ฝนตกประจาน
เออ
มาสองวัน
ความกรอบ
นะ ทีทีนี้เราถ้าเกิดเราขายของทอดแล้วนิกกี้หยุดเจียวเราก็ยังเขาก็จะจับได้เฮ้ย
มันจะ
เสียงไม่ได้มาจากเราไง
เหลี่ยมภาคพี่น้องไว้ยังเหลี่ยมอยู่ลุงกลับกกอกแล้วติดจ้าวันเสาร์เรากลับมากกอกมาไล่ขายของทุกคน
เห็นไหมมือปาดกันมาก
ขยะ
อ่า
อ่ะ
ว่าคือของมันมันตะเมฆมันคือต้องซับอะไรนะคุณบอกแต่ค่าโทรศัพท์
อาหารเมารถ
ถ้าพ่อยืนหัน